ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะ คือเขาเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำ ทำในสิ่งที่ธรรมชาติของคุณ จงเลือกว่าคุณเนี่ยจะเป็นหัวแถวหรือจะเป็นหางแถว นักเรียนสังเกตไหม ใครก็แล้วแต่นะที่ได้เรียนกับ professional stock trader นักเรียนไม่ได้เป็นหางแถวสักคน ไม่มีใครที่ไม่เป็นเซียนหุ้น ทุกคนที่เรียนจบเป็นเซียนหุ้นทุกคน แต่ว่าจะเก่งเท่ากันหรือเปล่าอีกเรื่องนึงมันขึ้นอยู่กับความขยัน ครูจะเล่าให้ฟังตอนที่ครูเนี่ยเข้ามาเป็นเทรดเดอร์ใหม่ๆนะคะ คือหลายๆคนอ่ะ จะเห็นได้ว่าครูเนี่ย ทำการบ้านเยอะ ในขณะที่คนอื่นนะครูเป็นเหมือนสันติเลย ไม่มีใครมองเห็นแม้แต่คนเดียว เท่าที่เท่าที่รู้จักนะในแวดวงที่ครูรู้จัก ส่วนใหญ่เขาจะทำการบ้านกันแค่หนึ่งถึงสองตัว แต่มันจะมีเซียนหุ้นหลายๆคนนะคะ ที่ทำการบ้านทั้งตลาด แล้วครูเนี่ย ก็ทำเหมือนกัน คือครูเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำ แต่ครูก็โดนเบรกนะครูเคยมีคนบอกครูว่าจะทำทำไมเยอะแยะ เราเทรดแค่ตัวเดียวเอง ครูยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่านักเรียนไปซื้อ หิวข้าวแล้วกัน หิวข้าว แล้วนักเรียนเคยไหม เคยแบบแถวบ้านไม่มีร้านค้าปะ มีแต่ร้านสมมติว่ามีร้านอาหารตามสั่งร้านเดียว ก็คือต้องกินร้านนั้น ถ้าร้านนั้นปิดก็คือไม่ได้กิน คือต้องเสี่ยงดวงว่าเฮ้ยร้านมันจะเปิดหรือเปล่าวะ ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นสมมุติว่านักเรียนทำการบ้านตัวเดียว แล้วถ้าสมมุติว่าร้านปิดล่ะ ร้านนี้ปิด นักเรียนจะได้กินข้าวไหม ไม่ได้กินถูกไหม แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้ามันเป็นศูนย์อาหารล่ะ อ่ะ สมมุติว่าอันนี้เป็นศูนย์อาหาร นักเรียนจะเลือกช้อปปิ้งได้เลย นักเรียนจะเอาก๋วยเตี๋ยว บะหมี่เกี๊ยว หมูแดง หมูกรอบ เอ่อ เย็นตาโฟ เยอะแยะจะแป้ขายถั่วถูกไหม และแล้วในระหว่างที่เราทำการบ้านตัวสองตัวเนี่ย แล้วถ้าสมมุติว่ามันไม่มา มัน มันแบบ dead air ไปล่ะ ถูกไหม อ่ะ ใครที่ ใครที่ติดตามครูมาตลอด นักเรียนจะเห็นได้ว่าการบ้านของครูเนี่ยบางทีมันจะมาวันเว้นวัน บางทีวันนี้มาพรุ่งนี้ไม่มาอะไรอย่างเงี้ย มันจะสลับกัน ถูกไหม แล้วสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะ เป็นไงคะ บางวันร้านนี้มันก็ปิด บางวันร้านนี้มันก็เปิด แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าเราไปศูนย์อาหารเป็นไงคะ ไปศูนย์อาหารเป็นไง สมมุติว่าร้าน A ปิด ก็ยังมีร้าน B C D E F G ให้เราเป็นไงคะ ให้เราเลือก ถูกไหม เพราะฉะนั้นทำการบ้านหลายตัวดีไหม ดีไหม มันก็ทำให้เรามีทางเลือกเยอะกว่าถูกไหม ต่อให้ร้าน A ร้าน B ปิด อ่ะ สมมุติปิดไปสิบร้าน ก็ยังมีอีกยี่สิบร้านให้เราเลือกอะ ถูกไหม เรามีตัวเลือกดีกว่าไม่มีนะ แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเราจะได้รู้จักมันด้วย อ่ะ รู้จักมันด้วย มันด้วย ครูจะเป็นคนหนึ่งนะ จะเล่าให้ฟัง ครูจะเป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่า เวลาที่ไปกินข้าวนะ ไปกินข้าว ครูจะชอบสั่งหลายอย่าง ชอบสั่งหลายอย่างหมายถึงว่า ก็แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าก็แบบก็สั่งหลายอย่างอ่ะ ก็มากกว่าสามอย่างอะไรอย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะครูอยากรู้ว่าร้านเนี้ยเขามีอะไรอร่อย เข้าใจไหม บางทีอ่ะเขามีต้มยำ มีเอ่อปลาเผาหม้อไฟอะไรก็แล้วแต่เนาะ เวลาที่เรากินเนี่ยบางทีมันไม่ได้อร่อยทุกอย่างนะ เราจะได้รู้ว่าอ๋อร้านนี้มันมันเอ่อผัดไทยอร่อย เออ อีกร้านหนึ่งอ๋อก๋วยเตี๋ยวอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รู้ แล้วเรารู้ทำไมคะ เวลาที่มัน เวลาที่มันมาเนี่ย เวลาที่หุ้นมันมา เราก็จะได้รู้ไงว่ามันชอบเล่นแบบไหน นักเรียนเข้าใจเนาะนะคะ เนี่ย คือเราต้องเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำครูบอกไว้เลยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของเทรดเดอร์ในตลาดเนี้ย ของคนล้มเหลว คืออะไรรู้ปะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนล้มเหลวคืออะไรรู้ปะคือทำการบ้านน้อย ไม่ต้องถามใครอ่ะ ลองถามตัวเองอ่ะ ว่าเฮ้ย ที่เราแพ้เนี่ยก่อนหน้านี้เพราะเราทำการบ้านน้อยหรือเปล่า ครูบอกว่านักเรียนเนี่ยกลับไปเราไปทำเวิร์กช็อปแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องส่งครูนะทำไว้ดูเอง ถ้านักเรียนคิดว่า หู เหนื่อยจังเลยทำงานก็เหนื่อยแหละ นักเรียนก็จะเป็นได้แค่หางแถวอะ get ไหมคือไปเอาตอนที่มันแบบขึ้นไปแล้วอะแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่นักเรียนทำการบ้านมาก่อนนะนักเรียนจะได้หัวแถว นักเรียนจำได้ไหมเรื่องแนว แนวรับแนวต้านแนวรับแนวต้านที่ครูสอนหนึ่งสองสามสี่จำได้ไหมเออถ้านักเรียนเป็นที่หนึ่งทันนะเป็นที่หนึ่งทันครูพูดอย่างนี้เข้าใจเนาะใครที่เรียนกับครูเนี่ยเข้าใจอยู่แล้ว นักเรียนก็จะได้เป็นหัวแถว แต่ถ้าเป็นไงคะแต่ถ้าเราไม่ทำการบ้านมาเราเป็นอะไรเป็นหางแถวทันทีนะ สมมุติว่าครูบอกว่าอ่ะหุ้น เอ บี ซี แนวเนี่ยนะอยู่ที่หนึ่งบาท หนึ่งบาทยี่สิบ แต่เผอิญ ไม่ทำการบ้านมาไง ไปเข้าหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ซื้อจริงเนาะหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์แต่ว่าแนวแนวที่แท้จริงมันอยู่หนึ่งบาท เป็นไงคะ เป็นหัวแถวหรือหางแถว ก็แล้วแต่นะ อันนี้อาจจะเป็นกลางแถวก็ได้อะให้ให้ตรงกลางแถว แล้วนักเรียนจะประสบความสำเร็จได้ยังไง ถ้านักเรียนเป็นกลางแถวกับหางแถว ครูจะบอกให้เลยนะ ใครเรียนกับ professional stock trader ต้องได้เป็นหัวแถวเท่านั้น แต่ แต่ต้องขยันเนี่ยนะ ถ้าไม่ทำการบ้านมันก็ไม่ได้เข้าไปในโสตประสาทสมองซีกซ้ายนะ โอเคไหม นี่คือการเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำ ครูบังคับคุณไม่ได้ ครูบังคับนักเรียนไม่ได้ว่าเฮ้ยนักเรียน มึงทำการบ้านนะ มึงเลิกงานเนี่ยมึงทำการบ้านนะ ต่อให้ครูกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ถ้ามันไม่เป็นธรรมชาติของคุณ ฟังนะ ถ้ามันไม่เป็นธรรมชาติของคุณ มันจะไม่ได้เข้าไปในสมองซีกซ้ายเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้มันเป็นธรรมชาติรู้ไหม ก็คือ ความรักค่ะ ถ้านักเรียนรักในการทำการบ้าน นักเรียนจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยจังเลย ฝืนจังเลย โอ๊ยไม่อยากเปิดจอเลยว่ะ มันจะไม่เป็นแบบนั้นไง มันจะเป็นธรรมชาติ อ่ะ เหมือนหนังเรื่องนี้ก็คือเหมือนที่สันติเนี่ยเขามองเห็นเรื่องการขนส่ง ทำไมสันติเขาถึงไม่รู้สึกว่ามันฝืน ทำไมเขาถึงสนุกกับการทำมันอ่ะ โดยที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยทุนมันจะเอามาจากไหนอะไรมันจะเอามาจากไหน และความกดดันเยอะไปหมด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขารักมันจริงๆ เขาอยากทำมันจริงๆ แล้วลองย้อนกลับมาที่ตัวเราสิว่าไอ้อะไรบ้างอะที่มันทำให้เราเป็นหัวแถวหางแถวหรือกลางแถวอะ อันนี้ลึกมากเลยนะ ถ้านักเรียนอยากสำเร็จนะ คุณต้องเป็นหัวแถว อ่ะ คุณต้องเป็นหัวแถว ครูจะบอกให้ หางแถวเนี่ยคนเป็นเยอะไปหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คนเป็นเยอะ กลางแถว กลางแถวนี่พวกเรียนเยอะ เรียนเยอะแต่ตั้งใจมั่งไม่ตั้งใจมั่งเนี่ย เออ ได้ ได้กลางแถว อาจจะไม่ได้หัวแถว ถ้าไม่ขยันไม่มีวันได้หัวแถว ต่อให้นักเรียนจะเก่งแค่ เขาเรียกอะไรนะ จะเรียนแบบครูเขาต่อให้แล้ว ล้านสถาบันอะเออ มึงเรียนเป็นล้านที่แต่ ถ้ามึงไม่ขยันทำการบ้าน คุณเป็นหัวแถวไม่ได้ จำความพูดครูไว้เลย เป็นไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณขยันนะ และทำทุกอย่างให้มันเป็นธรรมชาตินะ มันเป็นความรักถูกไหม มันไม่ได้รู้สึกว่ามันฝืน เนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นหัวแถวนะคะ เป็นหัวแถวได้ แล้วการเป็นหัวแถวเป็นไงคะ จากปกติสมมุติว่าคุณซื้อหนึ่งล้านหุ้น ถูกไหม หนึ่งล้านหุ้น ถ้าคุณเป็นหัวแถวเป็นไง คุณได้ตั้งแต่หนึ่งบาทถูกไหม แล้วก็ไปขายหนึ่งบาทยี่สิบสมมุติ คูณเท่าไหร่คะ คูณศูนย์จุดสองศูนย์สตางค์ นี่ได้หัวแถวเลยนะ คุณได้เป็นหัวแถว เออ เท่าไหร่ นักเรียนก็เอาหนึ่งล้านเนาะ คูณจุดสอง ได้เท่าไหร่คะ ได้สองแสนบาท ภายในเวลาแค่สิบห้านาที แค่ช่วงเช้า ตอนนี้ครูสอนคอเทรดเนาะ ครูสอนแค่ตอนเช้า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะครูอ่ะอยากจะแบบเอาแบบเน้นๆ เน้นๆ เนาะ แล้วก็ได้กำไรแล้วก็นอน แค่สิบห้านาที ชั่วโมงนึงเนี่ย แล้วก็นอน ครูสอนคอเทรดนะตอนนี้นะคะ อยู่ที่ เอ่อ เก้าโมงสามสิบ ถึง ถึง สิบเอ็ดโมง แค่นี้ รับตังค์กลับบ้านนอน โอเคไหม แต่ว่าไม่ได้ชี้นำไม่ได้เชียร์ซื้อขายเนาะ ทุกคนที่ได้เรียนคอเทรดจะรู้ว่าครูไม่ได้ชี้นำอะไรเลยเนาะ ครูแค่บอกให้ฟังเฉยๆว่าเออหุ้น เอ บี ซี มันมาหนึ่งบาทนะ จะซื้อไม่ซื้อเรื่องของคุณ หุ้น หุ้น B มาสองบาทนะ ตอนนี้มันเป็น เอ่อ convergence divergence มันเป็นแนวหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ย ครูพูดแค่นั้น ครูไม่ได้บอกว่าเฮ้ยซื้อเลย เนี่ยนักเรียนต้องซื้อตอนนี้ จะไม่ได้พูดแบบนั้นเนาะ จะพูดแค่ว่า เออหุ้น เอ บี ซี นะคะ มันเป็น เอ่อ ที่เราเรียนกันหรือเปล่าเนาะ มันเป็น เอ่อ oversold หรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแค่นั้นเองนะคะ ซื้อไม่ซื้อเรื่องของมึง <laughs> นะจ๊ะ อ่ะ ต่อ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณเป็นกลางแถวล่ะ อ่ะ กลางแถว สมมุติว่าคุณไม่ทันหนึ่งบาทเนาะ เป็นไงคะ สมมุติว่าคุณซื้อล้านหุ้นเหมือนกัน คูณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ คุณได้แค่ครึ่งหนึ่ง คุณก็ได้หนึ่งแสนบาท อันนี้คือกลางแถว ถูกไหมอ่ะ แล้วถ้าคุณปลายแถวล่ะ คุณไปเข้าเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสองศูนย์ เลยเป็นไง ดอย ใช่ไหม ไอ้ที่คุณติดดอยเพราะอะไร เพราะคุณเป็นหัวแถวไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้าคุณเป็นหัวแถวได้ คุณจะไม่ติดดอยเลยนะคะ โอเคไหมนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของการเลือกทำในสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำเนาะ